ฮะน้องกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังฟังเพลงอยู่ค่ะ
เฮ้ยแล้วอะไรอยู่บนหัวนั้น
มันคือหูฟังสำหรับเด็กค่ะ
อุ้ยอยากรู้จักจังเลยแล้วว่าเราไปทำความรู้จักกับเขาดีกว่าอุ้ยน่ารักจัง 555INFINITY และหูฟังที่อยู่ในมือผมตัวนี้ไม่ใช่หูฟังธรรมดานะครับแต่เป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะนะครับเพราะเขามีระบบ Safe Volume ที่ช่วยเรื่องการควบคุมเสียงไม่ให้ดังมากเกินไปครับเยี่ยมมากๆเลยอ่ะใครมีลูกมีหลานควรจะต้องดูวิดีโอนี้เลยนะครับหูฟังสำหรับเด็ก iCLEVER BTH20 สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับกรณีผมรีวิวหูฟังไร้สายฟัง bluetooth พวกนี้เยอะมากหลายยี่ห้อเลยนะครับคราวนี้ข้ามมาในโซนของเด็กบ้างครับพอดีว่าผมก็มีลูกสาวอายุ8ขวบเหมือนกันนะครับแล้วแบบการจะหาหูฟังให้เขาตัวหนึ่งอ่ะเราต้องมั่นใจในคุณภาพของเขาเพราะว่าแน่นอนครับเรื่องหูฟังเกี่ยวกับเสียงเนี่ยเป็นปัญหาเยอะมากเด็กบางคนใส่หูฟังปุ๊บแล้วเปิดเสียงดังมากๆนานๆไม่รู้ตัวถอดออกมาหูอื้ออึงเลยก็มีนะครับหรือว่าวัสดุในการผลิตบางครั้งเราไม่รู้ที่มาที่ไปอาจจะไม่ได้คุณภาพอาจจะปล่อยสารอะไรออกมาเข้าสู่ในหูเข้าในหัวลูกเราได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเลยจัดตัวนี้มานี่คือหูฟัง iCLEVER BTH20 นะครับที่ไปในตอนต้นแล้วนั่นเองนะครับเจ้านี้อย่างที่บอกไปนะครับมี Safe Sound Tech ครับเพื่อให้เสียงที่ลูกของเราฟังเนี่ยไม่ดังมากจนเกินไปรวมไปถึงพวกวัสดุที่ใช้ในการผลิตหูฟังตัวนี้ครับเขาการันตีมาเลยว่าปลอดภัยไร้สารแน่นอนอ๋อใช่อีกอย่างหนึ่งคือมีระบบ ANC ที่ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุด 40 เดซิเบลเลยทีเดียวนี่จึงเป็นหูฟังที่ผมมั่นใจและเลือกให้ลูกสาวผมใช้ครับ เพื่อนๆคงอยากจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวแน่นอนครับผมให้ลูกสาวผมใส่ให้ดูอยู่แล้วครับแต่ในขั้นต้นนี้เราไปดูรูปร่างหน้าตาสเปครายละเอียดลึกๆของเขากันก่อนดีกว่านะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะเผื่อเพื่อนๆกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่หรือว่ายังไม่เคยรู้จักนะครับได้รู้ไว้ว่าสมัยเนี้ยเขามีหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะแล้วนะครับอันดับแรกเรามาดูดีไซน์และสเปคกันก่อนเลยครับ ตัวนี้อันดับแรกเลยผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนเลยครับที่ตรงข้างบนนี้เห็นไหมครับ นุ่มนิ่มมากเวลาลูกเราใช้จะไม่เจ็บบริเวณหัวหรือว่าถ้าเรามาคาดคอจะไม่เจ็บแน่นอนครับและตรงนี้ก็มีความยืดหยุ่นสูงมากเห็นไหมครับ สามารถยืดหยุ่นไปมาอย่างนี้ได้นะครับเพื่อให้แบบเข้ากับรูปหูรูปหัวหรือว่าคอของเด็กหลายๆคนนะครับเพราะเด็กแต่ละคนในช่วงวันนี้โตเร็วตัวสูงตัวเล็กอะไรไม่เท่ากันนะครับเขาจะยืดหยุ่นมากตัวนี้นะครับความยืดหยุ่นของเขานะครับดูนะครับ1ตรงนี้2เห็นไหมครับปรับได้ 3-4 ระดับเลยจึ๊บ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 แล้วก็ตัวนี้ครับนี่ หมุนไปมาได้ให้มันเข้ากับรูปหูรูปหัวแต่ละคน นี่ เห็นไหมครับโอ้ ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นยืดหยุ่นเห็นไหมครับถึงไม่พอนี่อีกโอ้โห เจ๋งครับอ่ะผมเริ่มแต่ต้นเลยนะครับอันดับแรกมันสามารถพับเก็บอย่างนี้ได้อ่ะก็ลดพื้นที่ลงไปได้นิดหนึ่งนะครับเวลาเก็บไปไหนมาไหนไม่ต้องเก็บเป็นรูปแบบโค้งๆหูแบบนั้นนะครับเมื่อจะใช้เปิดออกมาปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยอ่ะต่อไปครับจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ดูกันใกล้ๆนะครับให้ดูความนิ่มของฟองน้ำบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับนิ่มมากครับด้านในก็นิ่มด้านนอกก็นิ่มสองข้างเลย นิ่ม นิ่ม ดูวัสดุที่เขาออกแบบมานะครับเพื่อให้เด็กสามารถใช้งานได้อย่างไม่แบบรำคาญไม่แบบอุ๊ยมันระคายหูมันหนักหูมันเสียดสีหูอะไรอย่างนี้นะครับออกแบบมาแบบนั้นเลยนะแล้วก็มีช่องเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็ช่องต่อสาย AUX นะครับตัวนี้เป็นไมโครโฟนที่อยู่ด้านนอกแล้วก็จะมีไมค์ด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสามารถใช้เป็นไมค์พูดได้ด้วยครับมีไมโครโฟนรับเสียงพูดเข้าได้นะครับแล้วก็ปุ่มกดตรงนี้เขาทำออกมาให้ปุ่มที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรถ้าเป็นหูฟังของผู้ใหญ่อาจจะไม่ใหญ่เท่านี้นะครับแต่เป็นของเด็กเพื่อให้ง่ายต่อการกดและสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นแบบนูนๆให้เป็นรูปเนี่ยเปิดปิดเครื่องเห็นไหมครับเปิดปิดเครื่องลบกับบวกเวลาเราสัมผัสโดนอย่างเงี้ยมันจะพอรู้สึกได้ว่าอ๋ออันเนี้ยบวกอันนี้ลบอันเนี้ยเปิดปิดเครื่องนะครับเพื่อเด็กเวลาแบบมาจับปุ๊บก็จะได้แบบรู้ได้ชัดเจนว่าอ๋อโอเคตรงนี้มันเป็นปุ่มเปิดปิดหน้าปุ่มบวกเสียงลดเสียงหน้าอะไรแบบนี้นะครับเยี่ยมเลยตัวนี้ที่การปรับความยาวของสายคาดตัวนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันปรับได้10ระดับนะครับเพื่อนๆลองฟังเสียงเนี่ยแก๊บแก๊บแต่ละแก๊บดีๆนะครับ1จังหวะคือ1แก๊บนะครับนี่อันนี้คือ1นะครับสุดนะครับเปิดขึ้นมา นี่ไปไกลละ แก๊บหนึ่ง นี่นะครับเราเปิดมาแก๊บอันนี้คือ1เห็นไหมครับนี่1นะ2 3 4 5 6 7 8 9และ10สุดท้ายนะครับเห็นทั้งหมด10แก๊ก เอาใหม่ทีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะครับปรับได้10ระดับเลยแล้วก็ปรับทั้งซ้ายทั้งขวาให้เราสามารถใช้งานได้พอดีกับ ศีรษะของลูกเรานะครับก็คือใส่แล้วให้หูอยู่ในนี้ให้ตัวนี้มันครอบหูไว้นั่นเองนะครับก็เมื่อใส่แล้วก็ลองปรับระดับดูให้มันเหมาะสมนะครับปรับไปเสียระดับแบบนี้เลยนะครับงานค่อนข้างละเอียดนะทางงานการปรับสายตรงนี้นะครับซึ่งอีกจุดแข็งหนึ่งที่เขาบอกมานะครับว่าตัวเนี้ยผลิตจากวัสดุที่ปลอดภัยครับไร้สารทั้ง BPA และ PVC หรือโลหะหนักเลยนะครับเพราะเขาออกแบบมาเพื่อให้เด็กใช้นะครับเขาตัดสารพวกนั้นออกไปทั้งหมดเลยนะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าลูกเราจะใช้ตัวนี้แล้วปลอดภัยครับตัวนี้ครับคืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้มาในกล่องนะครับนอกจากหูฟังแล้วก็จะมีถุงผ้านะครับที่เอาไว้เก็บหูฟังเวลาพกไปไหนมาไหนอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีสาย AUX ให้นะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จที่เป็น Type C แล้วก็คู่มือนะครับอู้ครบเครื่อง เรามาดูด้านสเปคของเขากันดีกว่านะครับ ตัวนี้จะใช้เป็น bluetooth 5.4 นะครับ จะใช้เป็น Dynamic Driver ขนาด 40 มิลลิเมตร มีไมโครโฟนในตัวครับ ที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ แบตเตอรี่ในตัวมีอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์ครับ ระยะเวลาการใช้งานนั้นขึ้นอยู่กับการเปิดปิดโหมด ANC ด้วยนะครับที่ถ้าเกิดเราปิดโหมด ANC จะใช้ได้ประมาณ 60 ชั่วโมง แต่ถ้าเปิดไว้จะใช้ได้ลดลงเหลือ 53 ชั่วโมง ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงมากเท่าไหร่นะครับ ด้านการชาร์จนะครับจะชาร์จด้วย Type C ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ และหูฟังนั้นไม่ได้มีน้ำหนักมากเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 220 กรัมเท่านั้น ด้านฟีเจอร์อื่นนะครับ จุดเด่นของเขาแน่นอนที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือมี Safe Sound Tech ครับ จะจัดการเสียงให้อยู่ที่ประมาณ 85 เดซิเบลนะครับ แล้วก็มีระบบ ANC ที่ตัดเสียงสูงสุดได้ 40 เดซิเบลเลยทีเดียว แถมสามารถแชร์เสียงผ่านสายจากหูฟังได้มากกว่า 1 ตัวอีกด้วย ส่วนคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตัวนี้เหมาะกับเด็กอายุ 3 ปีขึ้นไปนะครับ เรามาใช้งานจริงกันดูดีกว่านะครับ ในการเปิดปิดเครื่องนะครับ ให้กดปุ่ม power ตัวนี้ค้างไว้ประมาณ 3 วินาทีครับ มันจะมีไฟกระพริบขึ้นและมีเสียงขึ้นนะครับ โอเค อันนี้คือ power on แล้วนะครับ ไฟมันจะกระพริบนะครับ แล้วเวลาปิดเครื่องก็เช่นกันครับ กดค้างไว้มันจะมีเสียงพูดเหมือนกันครับ อันนี้ก็คือปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราเปิดเครื่องแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือเราได้เลยนะ โอเคเมื่อเปิดแบบนี้ปุ๊บเราก็เปิด bluetooth ในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ มันจะสแกนค้นหาครับ ก็จะชื่อตามนี้เลยครับ ตามยี่รุ่นเขาเลยครับ iCLEVER BTH 20 นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อไป เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ นี่ครับ connection successful แบบนี้คือจบเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับ ส่วนการเชื่อมต่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเชื่อมต่อด้วยสาย AUX นี้นั่นเองนะครับ อารมณ์เหมือนเสียบหูฟังอะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเรามีสาย AUX ที่มันเป็น 3.5 อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ข้างหนึ่งเสียบเข้ากับหูฟัง อีกข้างหนึ่งเสียบเข้ากับอุปกรณ์ แล้วใช้งานได้เหมือนหูฟังที่มีสายทั่วไปได้เลยนะครับ ในการใช้งานปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ตัว power นะครับ ถ้ากด1ครั้งจะเป็นการเล่นหรือหยุดเพลงนะครับ เหมือนกดปุ่ม play นั่นเองนะครับกด1ครั้งปุ๊บ เห็นไหมครับ เพลงก็จะเล่น เสียงออกมาเลยนะครับอันนี้คือผมเปิดสุดไว้เพื่อให้พอได้ยินจากตรงนี้บ้างนะครับ แล้วกดบวกกับลบเพื่อเพิ่มลดเสียงได้นะครับกด1ครั้งลด1ขีดนะครับ กดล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 ดถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่มเพิ่มกดบวกแทนครับ กดบวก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  มันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มจนสุดอย่างนี้นะครับ นี่คือเสียงสุดแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวแบบมันจะดังเกินไป เขามีระบบที่ป้องกันเสียงตรงนี้ไว้เหมือนที่บอกไปนะครับ ทีนี้ครับต้องการเลื่อนไปเพลงถัดไปครับ ให้กดปุ่มบวกค้างไว้2วินาทีครับ เห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนเพลง กดบวกไว้ ถัดไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะครับ แต่แน่นอนครับถ้าอยากจะกลับไปเพลงก่อนหน้ากดปุ่มลบค้างไว้2วินาทีแทนครับ กดอีกครั้งครับมันกลับมาเริ่มเพลงใหม่เห็นไหมครับ กดปุ่มลบค้างไว้ ปุ๊บก็จะเปลี่ยนเพลงไป ประมาณนี้นะครับก็ใช้ง่ายๆเหมือนหูฟังทั่วไปนั่นแหละครับที่สำคัญครับตัวนี้สามารถใช้ในการรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยครับต้องการรับสายครับกดปุ่มตัว power เนี่ย1ครั้งครับปุ๊บก็จะเป็นการรับสายนะครับถ้าปฏิเสธสายหรือว่าคุยสายเสร็จแล้วอยากจะวางสายครับก็ให้กดตัวนี้ค้างไว้2วินาทีแทนนะครับที่สำคัญสามารถเรียกใช้งาน voice assistant ได้ด้วยนะครับกดปุ่มนี้2ครั้งครับปึ๊กปึ๊กอย่างนี้ครับมันก็จะมี voice assistant ขึ้นมานี่เขาบอกเป็น Bixby นั่นเองนะครับเห็นไหมอู้ครบเครื่องเหมือนหูฟังของผู้ใหญ่เลย และตรงจุดนี้ครับเป็นจุดที่พิเศษกว่าตัวอื่นนะครับเราสามารถเปิด noise cancelling หรือ ANC ได้ที่ตัวนี้นะครับเลือกระดับได้ด้วยจะปิดจะเปิดน้อยหรือว่าเปิดมากแล้วแต่ความชอบของเรานะครับเมื่อกดจะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ noise cancelling low อันนี้ก็คือเปิดแบบระดับต่ำนะครับกดอีกหนึ่งครั้ง noise cancelling high ก็คือจะตัดเสียงเยอะขึ้นหน่อยนะครับแล้วกดอีกหนึ่งครั้ง noise cancelling off ครับก็คือจะปิดระบบตัดเสียงนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อที่ผมบอกไปในตอนสเปคแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดโหมด noise cancelling high สูงสุดจะตัดเสียงได้ถึง 40 เดซิเบลเลยทีเดียวคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเอาไปให้ลูกสาวผมใช้งานดูดีกว่านะครับลองดูนะครับว่าลูกสาวผมจะว่ายังไง อ่ะมาครับน้องคือใครแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันหน่อยสิ
ชื่อเจ้าจันค่ะ
จริงๆก็รู้แล้วลูกสาวผมเองครับอายุ8ขวบนะพอดีเลยบอกก่อนที่ใช้หูฟังแบบนี้พอดีนะครับมาเรามาลองใส่กันดูเนาะว่าเป็นยังไงอ่ะเราลองใส่ดูเลย จึ๊บ อ่ะถ้าเหมือนอย่างเงี้ยอาจจะคับไปใช่ไหมอันนี้มันบีบหัวใช่ไหมเอาใหม่ทำไมกันเราก็ปรับระดับนิดนึงนี่ดึงลงมา สักประมาณนี้นะเห็นของน้องว่าไม่ได้ คับมากเกินไปก็นิดนึงอ่ะประมาณนี้นะอ่ะเราใส่ครั้งหนึ่งนี่ข้างขวาข้างซ้ายโอเค
นี่นะคะ
มันมีบอกอยู่ข้างขวาข้างซ้าย ไปอีกที
L กับ R ค่ะ
ได้ไหมหลวมไปหรือว่ายังไงบ้าง
ได้แล้วค่ะ
โอเคนะตรงเนี้ยคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันก็ ปรับสรีระตามคนได้เหมือนเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ยหูมันเข้านิดนึงออกนิดนึงตรงนี้ครับมันแล้วแต่เหมือนอย่างของน้องเป็นแบบนี้แล้วก็ปรับดึงเข้าออกลงให้มันพอดีกับหัวให้มันแน่นกระชับนะตอนนี้เป็นไงบ้าง
สบายค่ะ
สบายเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปตัวนี้มันนิ่มมากใช่ไหม
นี่เหมือนแบบยางอะไรเลยค่ะ
โอเคมาคราวนี้เดี๋ยวเรามาทดลองฟังจริงกันดูดีกว่าเนาะว่าเสียงที่ออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังหน่อยนะ
ค่ะ
โอเคเรามาลองฟังเพลงกันครับแน่นอนครับอาปาตาปาเจนะตอนนี้กำลังฮิตกันเดี๋ยวลองให้น้องฟังดูว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างน้องอันนี้เสียง
อันนี้ยังเบาอยู่ค่ะต้องเพิ่ม
เพิ่มไปเลยเพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มไปเพิ่มไป ได้นะประมาณนี้ก็โอเคแล้วเห็นไหมแค่นี้ก็คือเสียงเพียงพอแล้วนะครับ
อาฮะอาปจาปเจ
เฮ้ยผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าลูกของเราแบบพลาดกดไปขึ้นเสียงมากเกินไปเงี้ยก็ไม่เป็นไรเพราะเขามีระบบ safe sound เหมือนที่บอกไปนะครับมันจะไม่มีเสียงสูงมากเกินไปก็ปลอดภัยต่อเด็กนะครับโอเคอ่ะทีนี้วันนี้ทดสอบระบบ ANC นะอันนี้น้องยินเสียงเพลงอะไรชัดได้ยินเสียงป่าไหมได้ยินนะ
ได้ยินนิดเดียวค่ะ
ได้ยินอยู่นะอ่ะเดี๋ยวป้าเปิดระบบ ANC ปุ๊บ ฮัลโหล test 1 2 3 4 5ลดลงใช่ไหมอีกทีหนึ่งอันนี้เปิด
ได้ยินนิดหนึ่ง
ANC แบบ High อ่ะฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับแล้วคือเสียงมันเบาลงใช่ไหมอ่ะเปรียบเทียบนะแบบนี้ฮัลโหล1
ได้ยินอยู่
2 3 4 5 6 7 8 9 10กับอันนี้ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นแหละครับมันมีระบบตัดเสียงรบกวนที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ
ดังขึ้น อาฮะอาฮะ
ประมาณนี้เป็นไงสบายไหม นะ เพลงเสียงเพลงชัดเลยชัดดีไหม
ชัดมากค่ะ
เมื่อกี้ป๋าแอบลองฟังนิดนึงป๋ารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเพราะกว่าการที่เราฟังเพลงออกลำโพงอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบ
แล้วก็จะเพราะกว่าเวลาแบบฟังเฉยๆกับโทรศัพท์อะไรแบบนี้ค่ะ
คือเสียงมันอยู่ ใช่เพราะเหมือนแบบลำโพงโทรศัพท์มันก็ไม่ได้ดีเท่านั้นใช่ไหมอันนี้แบบเราใส่มันเพลงอยู่ในหูเนาะโอเคเป็นหูฟังแบบครอบหูนะ ได้นะถูกใจนะ
ค่ะ
เห็นไหมครับบอกแล้วหูฟังตัวเนี้ยถูกใจเด็กแน่นอนอ่ะหลังจากที่ได้ใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องขอสัมภาษณ์หน่อย
รู้สึกฟังแบบว่าชัดแล้วก็สบายหูมากค่ะจะฟังเพลงก็ได้จะดูหนังก็ดีหรือว่าจะเรียนก็โอเคค่ะ
ใช่แล้วไปถ้างั้นเราเปิดบทเรียนเรียนกันต่อเลย <laughs> เป็นไงครับลูกสาวผมถูกใจพ่อแม่อย่างผมก็สบายใจด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือถามว่าทำไมเด็กต้องใช้หูฟังใช่ไหมครับก็อันดับหนึ่งอยู่แล้วหูฟังเขาใช้ในการฟังเพลงกันแต่ถ้าเกิดเป็นลูกหลานเราเป็นอยู่ในวัยเรียนเขาสามารถใช้ในด้านอื่นๆได้เช่นการเรียนออนไลน์หรือว่าการดูพวกวิดีโอการเรียนรู้ต่างๆทาง YouTube หรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการที่มีเจ้าตัวเนี้ยมีระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกที่ผมบอก ANC ถึง 40 เดซิเบลใช่ไหมครับมันก็จะช่วยเขามีสมาธิกับสิ่งที่ตรงนี้มากขึ้นหรือว่าบางทีเป็นการออกเสียงภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยการที่เขาได้ฟังแบบเนี้ยจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากกว่าเสียงที่ออกจากลำโพงโทรทัศน์นะครับเสียงเหมือนคนพูดจริงๆเลยแล้วมันจะอยู่ในหูเลยเป็นอีกส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของลูกเราด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเสียงพวกนี้นะอารมณ์แบบสมมุติว่าเราเจอคำเนี้ยเราเคยได้ยินมาแบบ Apple Apple อะไรอย่างเงี้ยมันจะติดอยู่ในหัวเขาเลยว่า Apple เนี่ยคือคำนี้อะไรประมาณนั้นนะครับการใช้หูฟังเนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องของการเรียนด้วยนะครับไม่ได้แค่ใช้ในการฟังเพลงอย่างเดียวนะหรือว่าบางทีลูกก็อาจจะเอาไปเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสมัยนี้ก็เปิดแล้วเราไม่ได้แบบลูกห้ามเล่นเกมนะต้องเรียนอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเขาอาจจะใช้ไว้ในการเล่นเกมอาจจะคุยโทรศัพท์คุยกับเพื่อนบางทีเขาเล่นเขากำลังใช้สมาธิกับตรงนี้อยู่เงี้ยเราโทรหาเขา เขาก็สามารถรับสายที่ตัวนี้แล้วก็คุยกับเราได้เลย เห็นไหมครับ ประโยชน์รอบตัวเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะออกทะเลไปไกลแล้วเอาพูดเรื่องตัวหูฟังตัวนี้ครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเด่นหลักเลยก็คือมีระบบ Safe Sound Tech นะครับ ก็คือจะช่วยให้เสียงไม่เกิน 85 เดซิเบล ซึ่งถือว่าดังเกินไปที่เด็กจะได้ฟังนะครับ การออกแบบนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ อิสระมากปรับซ้ายขวาขึ้นลงยืดหดหมุน เรียกได้ว่าเหมาะเข้ากับสรีระของเด็กทุกคนได้เลยจริงๆครับ จะตัวใหญ่ตัวเล็กตัวสูง หัวใหญ่หัวเล็กอะไรใส่ได้หมดเลยครับตัวนี้ และแน่นอนครับระบบ ANC ที่ให้มาครับตัดเสียงรบกวนภายนอกได้สูงสุด 40 เดซิเบลเลย น้ำหนักก็ไม่มากเกินไปครับ 220 กรัม แถมการเชื่อมต่อก็ได้หลากหลาย จะ bluetooth ก็ได้จะใช้สายก็ได้ ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ Android iOS หรือว่าแล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์ได้หมดท้าสดชื่นแถมใส่นานๆก็ไม่เจ็บหูด้วยครับนิ่มนุ่มนิ่มมากทั้งนอกและในเลย นอกในนอกในนุ่มนิ่มมาก สีสันสวยงามมีแต่สีเรื่องวันที่ผมบอกไปนะครับ ปุ่มกดอะไรชัดเจนกดง่าย เด็กทุกคนใช้ได้อย่างแน่นอนครับ มันไม่ได้ยุ่งยากมากเกินไป ก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหาหูฟังที่เป็นแบบครอบหูแบบเนี้ยให้ลูกให้หลานเราสักตัว ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับย้ำอีกครั้งว่าเขาออกแบบมาสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับ iCLEVER BTH20 นี่ซึ่งหูฟังครอบหูสำหรับเด็ก iCLEVER BTH20 ตัวนี้สนนค่าตัวอยู่ที่ 1,190 บาท ประกันศูนย์ไทย 1 ปีเลยทีเดียวนะครับโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเจ้าหูฟังตัวนี้ไว้ให้ลูกให้หลานใช้ก็ขอให้สนุก happy และมีความสุขนะครับลูกหลานมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยถูกไหมล่ะครับ สวัสดีครับ โอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีของใหม่ๆของน่าสนใจแบบนี้ จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแน่นอนหูฟังเด็ก